ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับกับ เฮ้ยตรงนี้หน่อยนึงตรงนี้มันมีรอยเปื้อนหน่อยนึงอะ รอยน้ำยาหน่อยนึงนะตรงนี้มีรอยน้ำยาหน่อยนึงเห็นปะ โอเคโอเคนะครับ เดี๋ยว เราจะเริ่มกัน เลยนะครับกับรถที่ทำการเคลือบแก้วตอนนี้นะฮะสำหรับคันนี้เป็นรถ Toyota Harrier นะครับเป็นชุดแต่ง GZ นะครับคันนี้นะครับมาจาก คุณท็อปนะครับคุณท็อป Superbike Society นะครับคันนี้นะครับ กว่าจะมาถึงขั้นนี้จะบอกว่าสีเนี่ยค่อนข้างแข็งนะแล้วก็ขัดกันระดับหนึ่งเลยสำหรับคันนี้เป็น Toyota Harrier นะครับเกิดปีก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับแต่ว่าตอนนี้รถเงามากๆเลยพามาดูกันเล็กน้อยนะฮะสังเกตนะผมให้ดูที่หน้าผมให้แสงเดียวกัน กับตัวรถ ขึ้นไปเลยครับเบอร์ที่เรากำลังทำอยู่นะตอนนี้คือเบอร์2ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมไลฟ์สดไปเมื่อเช้าเนี่ยตอนนั้นนะเริ่มเคลือบเบอร์1กันแล้วนะ แต่ว่าเพราะว่าคันนี้เตรียมงานแต่เมื่อวานเริ่มเคลือบเบอร์1ช่วงเช้าแล้วก็มาเบอร์2ช่วงบ่ายเพราะว่าเราต้องการ งานที่ กระชับ นะครับไม่ได้รีบส่งนะแต่เวลาพอดีพอดีกับน้ำยาตัวนี้ หลายๆคนคงสงสัยนะครับเราใช้เซรามิกหรือเปล่าตอนนี้เราเป็นเซรามิกตั้งนานแล้วนะครับเราเป็นน้ำยาเคลือบแก้วที่มีโครงสร้างเป็นเซรามิกตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีตั้งนานแล้วนะครับอันนี้มัน inverse อยู่ไม่รู้อ่านออกหรือเปล่านะฮะกับน้ำยาตัวนี้เป็นแพ็กเกจเมกาเซรามิกโบนะครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารล้อแม็กตอนนี้นะครับเคลือบไปเรียบร้อยแล้วรอบหนึ่งเหลืออีกหนึ่งรอบแล้วตอนนี้รอบนี้กำลังทำอยู่ที่ท่านเห็นนะตอนนี้ผมขอกลับกล้องไปให้ทุกคนได้ดูกันนะว่านะครับความเข้มข้นของน้ำยาเวลาที่เราเคลือบไปน้ำยาของเราเป็น step ทานะครับเป็นการทาทั้งคันนะครับทาทีละชิ้นทาทีละส่วนนะอย่างฝากระโปรงเนี่ย จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด6ส่วนนะครับจะค่อยๆทาแล้วก็เช็ดทีละอันความละเอียดไม่ต้องพูดถึงทำอย่างเงี้ยซ้ำๆกันทั้งคันนะครับมันก็เลยทำให้งานของเราค่อนข้างจะละเอียดนะครับจะบอกว่างานพ่นก็ละเอียดนะครับไม่ใช่ไม่ละเอียดแต่ว่า อย่างเงี้ยเรา แนะนำว่าดีกว่าในเรื่องของความหนาของน้ำยาเพราะว่าในส่วนของน้ำยาที่ต้องใช้วิธีการทาส่วนใหญ่จะเป็นน้ำยาที่มีความหนามันไม่สามารถใส่กาพ่นได้ไม่งั้นเครื่องพ่นจะพังนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับวิธีการทำงานครับก่อนที่จะมาถึงขั้นนี้หลายๆคนคงทราบแล้วนะฮะก่อนที่จะมาทำตรงนี้จะต้องเตรียมผิวต้องล้างก่อนนะครับมาเตรียมผิวก่อนที่ร้านเรามีขั้นตอนการเคลือบแก้วง่ายๆแค่3ขั้นตอนเท่านั้นครับ1ล้างให้สะอาด2เคลือบให้มัน ขัดให้มันขัดให้เงาแล้วก็3เคลือบให้มันนะครับ3ขั้นตอนครับง่ายๆนะครับล้างให้สะอาดนะครับ 2ขัดให้เงานะครับ3เคลือบให้มันตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเคลือบนะครับและหลังจากเคลือบนี้เบอร์ที่2เนี่ยเบอร์แรกก่อนหน้านี้เคลือบไปแล้วเนี่ยก็เอาไปอบกันห้องอบอินฟราเรดกันด้านนอกแล้วก็ตอนนี้ถึงเบอร์ที่2แล้ว เคลือบเสร็จเราก็จะเอาไปอบกันด้านนอกอีก1ครั้งครับและสามารถรับรถได้เลยภายในวันนี้นะครับหรือถ้าลูกค้ายังไม่มีเวลาที่จะมารับก็สามารถรับพรุ่งนี้ก็ได้แต่พรุ่งนี้ร้านเราหยุดไงถ้ามารับพรุ่งนี้ไม่ได้จะกลายเป็นว่าวันจันทร์ทันทีนะครับสำหรับคันนี้บอกไว้เลยว่าใช้เวลาการ เตรียมผิวกันค่อนข้างนานนิดนึงเพราะว่าตัวสีจะมีความแข็ง เพราะว่าตัวสีแข็งเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของสีที่มีอายุระดับหนึ่งแล้วก็ในส่วนของตัว Harrier เนี่ยเป็นสีนำเข้าเป็นรถนำเข้าทั้งคันไม่ได้รถที่ผลิตในประเทศไทยเพราะนั้นเวลาในการทำหรือว่าการพ่นสีจะมีเวลาอยู่แล้วระดับหนึ่งนะครับสีกว่าจะมาถึงมือเราหรือรถกว่าจะมาถึงมือเราเนี่ยผ่าน เวลาอย่างน้อย1เดือนถึง6เดือนกว่าจะมาถึงมือนะฮะเพราะนั้นนะครับเรื่องของความแข็งของสีอ่ะเป็นเรื่องปกติครับที่สีมันจะแข็งขึ้นและคันนี้นะ ไม่ใช่เป็นรถใหม่ ปีนี้นะครับเป็นรถมาหลายปีแล้วเพราะนั้นสภาพนี้ที่กว่าจะมาถึงวันนี้ทั้งรอยทั้งสีแข็งนะครับก็จะทำให้เราทำงานได้นานขึ้นแต่ไม่ต้องห่วงครับกระบวนการการทำงานของเราอย่างที่บอกนะครับขั้นตอนที่2ขัดให้เงานะครับขัดไม่เงาก็ยังไม่เคลือบให้มันนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับกระบวนการของเรามีแค่3ขั้นตอนง่ายๆเลย ทีเดียวการขัดเคลือบแก้วที่ร้านนะครับ ล้างให้สะอาดขัดให้เงาเคลือบให้มัน ง่ายมากนะครับไม่ต้องไปจำ30-40 ขั้นตอน เพราะว่ามันเป็นซับข้างในของมันอีกทีหนึ่งล้างให้สะอาดนี่ก็มีรวมถึงการเอาลูกดินน้ำมันล้างยางมะตอยนะฮะหรือว่าการเอาผงละอองเหล็กออกอันนี้ก็อยู่ในการล้างให้สะอาดขัดให้เงา ขัดให้เงาเนี่ยก็มีอยู่หลายเบอร์ขึ้นอยู่กับสภาพของรถว่ารถใหม่รถเก่าต้องใช้กี่เบอร์นะครับหรือว่าคันนี้มีคราบน้ำด้วยก็อยู่ในกระบวนการขัดด้วยนะครับบางคันก็มีบางคันก็ไม่มีเพราะนั้นผมรวมเป็น1ขั้นตอนคือขัดให้มัน ขัดให้เงานะครับสุดท้ายก็เลยหรือสุดท้ายก็คือเคลือบให้มันเคลือบให้มันเนี่ยจะมีทั้ง step ทา step พ่นนะครับขึ้นอยู่กับ ชนิดของน้ำยาไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ขั้นตอนที่3ก็ต้องเคลือบให้มันอยู่ดีแต่ว่าขั้นตอนในการเคลือบของเราจะมีขั้นตอนในการอบอินฟราเรดเสริมเข้าด้วยผมก็รวมอยู่ในการเคลือบให้มันเท่านั้นเองนะฮะเพราะนั้นการความเข้าใจ ลูกค้าจะไม่สับสนที่นู่น30ขั้นตอนทำไมที่นี่ขั้นตอนน้อยจังเลยเลยนะ ใน30ขั้นตอนของเขาถ้ามา รวมกันก็เหลือย่อยๆแค่3ขั้นตอนนั่นแหละนะครับไม่มีเยอะกว่านี้นะครับขั้นตอนสุดท้ายคือ ส่งรถอย่างสวยงามให้ลูกค้าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับที่ผมภูมิใจนะครับก็จะเป็นการไลฟ์สดนะครับซึ่งที่อื่นจะไม่ค่อยมีบอกเลยว่าไม่ค่อย มีเวลาหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะผมจะพยายามส่งรถให้ทันทุกคันให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ความตั้งใจอยากให้ลูกค้าได้เห็นนะว่าการทำงานของผมจะทำอย่างนี้เหมือนกันคันไหนที่ขาดตกบกพร่องขั้นตอนใดไปเนี่ยอาจจะไม่สำคัญในช่วงนั้น แต่ว่าก็จะสำคัญในช่วงหลังก็ตาม ตอนนี้นะอย่างที่บอกนะครับ ถึงขั้นตอนการเคลือบ อีกหนึ่งเบอร์นะครับอีกสักพักนึงก็จะไปอบกันด้านนอกวันนี้ น่าจะได้ส่งกันนะตอนเย็นเดี๋ยวเข้าไปดูกันอีกทีว่า หลังจากที่เรานะครับทำคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ความสวยงามจะเป็นยังไง ยังเงาเลยนะ มุมไหนก็เงาหมดโอเคนะครับวันนี้มิกกี้เสียรถสวยขอลาท่านผู้ชมไปทำงานต่อก่อนวันนี้สวัสดีครับ